ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยของพ่อหวันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อเพิ่นสรุปโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง ให้เน้นๆฟันเน้นๆเลยพี่น้อง ครับมือวันที่สองเนาะพี่น้องเนาะสองมกราคมหกเก้า ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้อง แปดสามเจ็ด เจ็ดศูนย์หก ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อหวันงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง นี่นะครับ สองมกราคมสองห้าหกเก้ารัฐบาลไทยพ่อหวัน บนวิ่งเจ็ดกับเก้า บ่มาได้พี่น้องเนาะ ล่างวิ่งสาม สามกับบ่มาพี่น้อง หลุด ครับเอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง ครับ รัฐบาลไทย ครับพ่อหวันนะครับ โค้งสุดท้ายพี่น้อง บนวิ่งพี่น้อง เก้าตัวเดียวนะครับ เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับสองหางพี่น้อง ครับเลขสามตัว สี่เก้าหกนะครับ เอาสองหางพี่น้องบ่หลายนะครับ ครับ ล่างวิ่ง ศูนย์นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ สองหางพี่น้อง นะครับ เอาเลขบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบใจกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับสิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยพ่อหวัน บนวิ่งเก้าตัวเดียวพี่น้องเก้าหกเก้าเจ็ด เลขสามตัวกับสี่เก้าหก ล่างวิ่งศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่แค่นี้นะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก็ได้พี่น้องเนาะพอเพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่นะครับ รัฐบาลไทยบนวิ่งเก้า เก้าหก เก้าเจ็ดเลขสามตัวสี่เก้าหก ล่างวิ่งศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ นี่ครับแค่นี้นะพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ว ครับ เอาขอให้เข้าขอให้ปังนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม